ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดวันนี้เรามีสิ่ง ที่น่าสนใจมากๆ มาฝากคุณนั่นคือ Toyota Tacoma ปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่น วี หก ที่เป็นข่าวลือมานานโปรดทราบไว้ว่า Toyota ยังไม่ได้ยืนยันรายละเอียดทั้งหมด อย่างเป็นทางการณเวลาที่บันทึกนี้ดังนั้น เราจึงกำลังดำเนินการโดยใช้ข้อมูลที่ดีที่สุดที่มีอยู่และการคาดเดาที่รอบรู้แต่กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในรถกระบะขนาดกลางที่น่าตื่นเต้นที่สุดในรอบหลายปี ดังนั้น รอสักครู่และมาเจาะลึกกันว่า Tacoma วี หก ปี สองพันยี่สิบหก จะนำเสนออะไรทำไมถึงสำคัญสิ่งที่ควร จับตามองและมันจะเปรียบเทียบกับตลาดรถกระบะในวงกว้างได้อย่างไรก่อนอื่น ทำไมแนวคิดของ Tacoma ปี สองพันยี่สิบหก รุ่น วี หก ถึงเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเวลาหลายปีที่ Tacoma เป็นที่รู้จักในด้านความน่าเชื่อถือที่แข็งแกร่ง สมรรถนะออฟโรด และตราสัญลักษณ์ความทนทานของโตโยต้าแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโตโยต้าได้หันมาใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จสี่สูบ และระบบส่งกำลังแบบไฮบริดสำหรับ Tacoma อ้างอิงจากข้อมูลจำเพาะอย่างเป็นทางการ Tacoma ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ i-Force ไฮบริดสี่สูบ สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุด สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า หาและแรงบิด สี่ร้อยหกสิบห้า ปอนด์ฟุต ในขณะเดียวกันรายการเครื่องยนต์ก็แสดงบางรุ่นที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าสำหรับเครื่องยนต์ ไอ สี่ ที่ไม่ใช่ไฮบริดนั่นหมายความว่าแนวคิดของเครื่องยนต์ วี หก ที่ไม่ใช่ไฮบริดอาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ซื้อ ซึ่งอาจเป็นเครื่องยนต์แบบธรรมดาที่เรียบง่ายกว่า หรือซับซ้อนน้อยกว่า ที่มีคุณลักษณะของ วี หก ที่ผู้ที่ชื่นชอบรถกระบะหลายคนชื่นชอบ ในฟอรัมต่างๆ มีหลายเสียงที่คาดหวังว่า วี หก จะกลับมาผู้ใช้รายหนึ่งเขียนว่า วี หก อาจจะไม่กลับมาอีกแล้ว ถ้า ที อาร์ ดี Pro ไม่มีผมก็สงสัยว่าจะมี แต่ความหวังนั้นยังคงอ่อยอ อูดังนั้นแนวคิดของ Tacoma วี หก ในปี สองพันยี่สิบหก จึงกลายเป็นเพียงรายการความปรารถนาที่เป็นความลับเป็นความต้องการเฉพาะกลุ่มแต่ก็เต็มไปด้วยความต้องการหากเกิดขึ้นจริง จะทำให้ Tacoma มีความรู้สึกแบบดั้งเดิมมากขึ้น และอาจดึงดูดผู้ซื้อที่ต้องการความเรียบง่ายเหนือความซับซ้อนของเทอร์โบและไฮบริดมาดูกันว่า Tacoma วี หก ปี สองพันยี่สิบหก จะนำเสนออะไรบ้างสิ่งที่เราคาดหวังในแง่ของสมรรถนะดีไซน์เทคโนโลยีและสิ่งที่มันอาจมีความหมายสำหรับคุณหากคุณตัดสินใจรีวิวหรือซื้อมัน หากมีรุ่น วี หก ออกมาเราน่าจะคาดหวังอะไรบางอย่างที่ใกล้เคียงกับ Tacoma วี หก รุ่นเก่า ลองนึกถึง วี หก สามจุดห้า ลิตร สองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าแรงบิด สองร้อยหกสิบห้า ปอนด์ฟุต ซึ่งรุ่นก่อนหน้าก็มีสเปคแบบนั้นอย่างไรก็ตาม ด้วยแนวโน้มของ Toyota วี หก น่าจะได้รับการปรับปรุงอาจมีแรงบิดที่มากขึ้น ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น และอาจจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด หรือ สิบ สปีด ตัวอย่างเช่นตัวเลือกปี สองพันยี่สิบหก ประกอบด้วยเกียร์ แปด สปีด และเกียร์อัตโนมัติควบคุม ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ สิบ สปีด พร้อมระบบอัจฉริยะ อี ซี ที ไอ ในรถบรรทุกโตโยต้ารุ่นอื่นๆ จากมุมมองของผู้รี วิวคุณสามารถเน้นได้ว่ารุ่น วี หก อาจให้ความรู้สึกอย่างไร แรงบิดรอบต่ำที่นุ่มนวลกว่าเสียงเครื่องยนต์ที่หนักแน่นกว่าค่าบำรุงรักษาที่ง่ายกว่า ไม่มีเทอร์โบชิ้นส่วนไฮบริดน้อยกว่า และอาจดีกว่าสำหรับการใช้งานบางประเภท การลากจูงการขับขี่แบบออฟโรดความทนทาน ขณะนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอาจลดลงเมื่อเทียบกับรุ่นไฮบริดสี่สูบแต่ผู้ซื้อบางราย ก็ยอมรับได้สำหรับความรู้สึกของ วี หก การออกแบบ และภายในในด้านรูปลักษณ์ Tacoma ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรูปลักษณ์ที่กล้าหาญและมีความสามารถ บังโคลนที่แข็งแกร่งท่าทางที่แข็งแกร่ง และเทคโนโลยีที่ทันสมัยภายในข้อมูลจำเพาะแสดง